คุณสงสัยไหมครับว่าถ้าเรากด Gum 10 Gum แล้วฟาร์มขยะ เราจะได้มากี่ zeny ไปดูกันครับว่าคลิปนี้เราจะได้กี่ zeny นะครับ โดย map ที่เราจะไปฟาร์มนั้นคือเกาะเต่าชั้นที่ 2 นะครับที่เราจะไปเกาะเต่าได้นั้นนะครับ ให้เราขึ้นมาที่โรงแรมทางด้านบนของอัลเบอร์ตานะครับ แล้วเข้ามาที่ห้องขวามือนะครับ จะเจอผู้เฒ่าคนหนึ่งนะครับ ให้กดคุยนะครับแล้วเรากดหัวข้อที่2นะครับ แล้วเราก็ได้รับ quest มานะครับ ให้ไปที่ท่าเรือ แล้วก็เดินไปที่ท่าเรือทางด้านขวาล่างของอัลเบอร์ตานะครับ เมื่อเรามายังท่าเรือแล้วนะครับ ให้คุยกับกัปตันเรือนะครับ แล้วก็ให้คลิกคำว่าไปที่นั่นนะครับ โดยการไปที่เกาะเต่าเราเสียเงินทั้งหมด10,000 zeny นะครับ แล้วก็กดไปได้เลยครับ ภายในเกาะเต่าชั้นที่2นะครับ จะมี monster ทั้งหมด 4 ชนิดนะครับ โดยเจ้าตัวแรกนะครับคือเจ้าเพสตัวนี้นะครับ ของที่ drop จากเจ้าตัวเพสนะครับ จะมี Earthworm Peeling Brigan Animal Grow Anodive Legend Stone Oli Leg แล้วก็เจ้าตัวการ์ดของมันครับ ตัวถัดมาคือเจ้า Perimeter ตัวนี้นะครับ เจ้าตัว Perimeter นะครับจะ drop Turtle Shell Red Herb Sargon ดอกม่วง Anodyne แล้วก็เจ้าตัวการ์ดของมันครับ และตัวถัดไปนะครับคือเจ้า Sorider นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะ drop Turtle Shell Broken Shell Stone Fragment ดอกเหลือง น้ำผึ้ง แล้วก็เจ้าตัวการ์ดของมันครับ ถึงเจ้าตัวสุดท้ายนะครับคือเจ้า Freezer นะฮะ โดยเจ้า Freezer นะครับจะ drop Turtle Shell Broken Shell Ice Cubic Sargon Royal Jelly แล้วก็ใบ skill Cobalt Level 5 แล้วก็เจ้าตัวการ์ดของมันครับ ครับผมเราก็มาดูบรรยากาศการฟาร์มกันเป็นธรรมเนียมนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าเป็นไงบ้าง ข้อควรระวังในการฟาร์มแบบนี้นะครับสำหรับตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าตัว Freezer นะฮะคือมันจะล่า skill Cobalt นะฮะจะทำให้เราติดแข็งแล้วเราก็จะโดนนะครับเราก็จะมาสรุปกันคร่าวๆนะครับ ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ครับผมโดย zeny ทั้งหมดที่ได้จากการฟาร์มนะครับก็คือ 719,690 zeny นะครับแต่ผมจะหักค่า Gum ที่ผมซื้อมานะครับตอนนั้นผมซื้อ Gum มาในราคา 320,000นะครับก็จะเหลือ 399,690 zeny นะครับ ครับผมในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าเราจะมาฟาร์มที่นี่นะครับ ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องกด Gum ครับ เพราะมันไม่ค่อยคุ้มค่า Gum เท่าไหร่นะครับ เพราะค่า Gum อาจจะขึ้นลงตามราคาของตลาด เราคิดว่าเรามาเก็บเวลแล้วกันนะครับ ส่วนเงินที่ได้ก็คิดว่าเป็นกำไรไปครับ ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามารับชมนะครับ ถ้ายังไงถ้าชอบผมฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วผมมีถ่ายทอดสดทาง Twitch TV นะครับ ให้เพื่อนๆไปกดติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับที่ support ขอบคุณมากๆครับ